สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Car Crash นะครับ ซึ่งเป็นเกมอ้อยเดี๋ยวลูกพี่ โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห ชนเราหน้าตาเฉย ไม่จอดดูด้วยนั่นน่ะ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกมแนวไหนนะครับ แต่รู้ที่แน่เนี่ยคือมันเป็นเกมแข่งรถนะครับ เออว่าแต่ลูกพี่คันสีเหลืองทำไมเขาสวนเลนมาแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลอง อ๋อ มันน่าจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยขับผ่านแต่ละด่านนะครับ โอ้โห รถเราอย่างสวยทุกคน ซุปเปอร์คาร์รุ่นอะไรไม่รู้ เออ เดี๋ยวเราลองขับตามคันเหลืองนั้นไปดูแล้วกัน ตอนนี้เรากำลังขับไปเออ
แพง
กำแพง โอ้ย แล้วลูกอะไรเนี่ย แล้วเราโดดจังหวะนี้ โอ้โห เศษซากรถ กระเด็นไปหนุ่มไปไหนหมดแล้วโอ้ย
เย้เย้เย้โอ้ ไม่หมด
โอ้โห กระจกแตก อ้าว คืออะไรทุกคน ตายในรถเหรอเมื่อกี้นี้ โอ้โห
ใช่เพราะเรา โถ่เอ้ย
กระจกแตกเฉยๆนั่นน่ะ อ้าว โอ้โห
โอ้ย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ พี่ คุณพี่คันสีเหลือง ชนเราอีกแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราต้องขับตามแล้วแหละ เออ เมื่อกี้เราขับขึ้นตรงนี้แล้วเราตกลงมาตาย
เย้
แล้วเราต้องขับยังไงอ่ะ เอ
ด่านอื่น
อ เหมือนเขาจะให้เราขับแข่งตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย ทางรถไฟ
อย่าอย่านะไปแล้วนะ
มันมีทางรถไฟด้วย
มัน
รถไฟมีไหมเนี่ย
มันมีท่อด้วยอ่ะ
ท่ออะไรเขาเรียกอุโมงค์
ท่อ อุโมงค์
เราน่าจะขับเข้าไปในอุโมงค์เลยแล้วกัน
จริง
แล้วว้าว เฮ้ย
แล้วตอนที่รถไฟ
โอ้โห
เออชอบ
เราก็ เราก็นึกว่าจะทะลุอุโมงค์ที่ไหนได้ชนเฮ้ย แต่ว่าเราไม่เป็นไรทุกคน
เออชอบดีหน่อยแต่
เออตอนนี้เนี่ย
เปิดอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องขับรถสภาพพังๆของเราเนี่ย
เฮ้ยมันเก็บกุญแจมีกุญแจด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยไหนไหนไหน
นู่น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 น่ะ
กุญแจ อ๋อ กุญแจอะไรอ่ะเฮ้ย
เอา
เอา เฮ้ย เมื่อกี้เราเก็บกุญแจไม่ใช่เหรอ แล้วอยู่ดีๆทำไมเรามาเริ่มต้นใหม่อ่ะ โอ้ย พี่คันเหลืองอีกแล้ว
สงสารมันเก็บไม่ได้
โอ้โห
มันต้องเล่นใน อี พี
โอเค เราไม่ต้องเก็บกุญแจแล้ว เราตามพี่คันเหลืองนั้นไปเลยแล้วกัน เออ พี่พี่มองไม่เห็นรถผมหรือยังไงครับ
เนี่ย
พี่ขับชนเอา ชนเอาเนี่ย
เอ้าพ่อเห็นลูกกุญแจดิทั้งสอง
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเรามีกุญแจสองอันเหรอ แล้วทำไมเราเก็บแล้วเมื่อกี้มันเริ่มต้นใหม่
อ๋อ
เดี๋ยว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 
มันมีท่อข้างๆด้วย
คัน คันสีเหลืองๆไปเนี่ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง
นั่นไง
นี่ไงมา
มัน
พี่ พี่ชนแล้วหนีเหรอ จะไปไหน เออ
มันจะไหนอ่ะ
เออไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โหด่านค้อนเนี่ย
โอ้ยเอ้ย นี่ไง นี่ไง
เขาเป็นคุก
ชนแล้วจะหนีเหรอ คุณพี่ คุณพี่ชนแล้วจะหนีเหรอ เฮ้ยทำไมทางนี้มันแคบๆ
ไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ว อุ้ย นั่นไง อุ้ย รถพี่แกรุ่นอะไรเนี่ย ทำไมมันแรงจังวะ รถเศษซากรถหลุดแล้ว
อย่าไปชนดิน ไปด้วยดิ
เออโอ้ยทำไมคันสีเหลืองๆนั้นแกขับเร็วจัง เออรถรถแกรุ่นอะไรเนี่ยรอหน่อยคุณพี่
น่า น่าจะรถเทสลามั้ง
พี่เนี่ย พี่ขับชน
ย่าย่าตก
อ๋อพัง
โชคดีที่ยังไม่โชคดีที่รอด
ตอนนี้พี่ขับชนผมแล้วหนีเนี่ยดูสภาพรถผมเสียโอ้ย ดูเศษซากรถ
อย่าชนอะไรไม่กันตาย
เดี๋ยวเราลองกระโดดตัวนี้ กระโดดเบาๆแล้วกันนะ เฮ้ย
อืม ตายแก
โอเคทุกคนเมื่อกี้เรากระโดดสะพานตรงนั้นแล้วเราก็น่าจะตายเลยแหละ
ตายเลย
แล้วก็เริ่มใหม่แล้วพี่คันเหลืองมาอีกเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย ทะลุไปเลย
เฮ้ยผีเหรอ
โอ้นี่พี่เป็นวิญญาณหรือเปล่าเนี่ย แล้วสรุปแล้วเกมนี้เนี่ยเขาจะให้เราทำอะไรอ่ะทุกคน
ไอ้ดอก น่าเจมันเก็บเก็บไม่ได้
เออกุญแจเราเก็บไปแล้วนะ แต่ว่ามันเริ่มต้นใหม่เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุโมงค์ฝั่งนี้ไปได้ไหม
เฮ้ย
โอ้โหทางตันน่าจะไปไม่ได้เหมือนกันทุกคน
พ่อเห็นเล่น
แต่ว่าโอ้ ยพี่คันเหลืองมาแล้วนี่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 ชนแล้วหนีจะไปไหน
เอา
ชนแล้วหนีจะไปไหน
เอาไปทางนี้ อันนั้น
โอ้มามาชนแล้วหนีจะไปไหน
เขาไปทางนั้น เขาไปทางนั้น
ชนแล้วหนีเหรอจะไปไหน
อย่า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 โอ้
โอ้ คุณพี่ขับผิวจังเลย ไอ้ชนแล้วหนีเหรอชนแล้วหนีนะอ้าวอ้าวอ้าวหาย เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง โชคดีเราตามทัน
โอ้โห สงสัยพี่แกจะเป็นนักแข่งนะครับเนี่ยเออแกขับรถเอาสะพิวเลยอ่ะดูสิ โอ้โห มามาจังหวะนี้
เดี๋ยวความทะลุรถบอลไปด้วย
เออเฮ้ยอุ้ย อุ้ย รถแกไม่เป็นไรเลยแต่ว่ารถเราพัง
หยุดก่อน เอ้พ่อหยุดก่อน เมื่อกี้นี้หนูเห็นรถคันส้มมันทะลุลูกบอลไปสองลูกไปเลย
เหรอ เอองั้นรถพี่แกก็น่าจะเป็นรถวิญญาณละมั้งเนี่ย <laughs> สงสัยแกขับชนอะไรมาเยอะเออ
เอ้าไป
โอ้ อะไรอ่ะ โอ้โหแค่นี้แค่นี้ตายเหรอแค่กระจกหน้ารถแตก
เราไป
โอ้โหทีขับกระโดดผาดโผนมากกว่านี้ยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เราถูกกระจกบาดไม่ใช่เหรอ
เหรอเอองั้นเราลองมาขับในอุโมงค์นี้ดูแล้วกัน
โอ้น่าจะนั่งง่าย
มันคืออะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะตกถอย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 เราไม่ต้องตามคันส้มไปแล้วแหละ
โอ ย นั่นไงหนูเห็นรถคันส้ม
คันส้มน่าจะเป็นรถวิญญาณผี
เอ้าอยู่ดีๆพังเฉยนั่นไง
โอ้โหรถเราโอ้ยมันช่างไม่แข็งแกร่งเอาซะเลยจังหวะนี้กระโดด
อย่าอย่าตายเลย
โอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โชคดีที่ยัง
แล้วเราต้องหาเอ้ยมันมีแค่นี้เองเหรอ
ว้าวว้าวว้าว
นี่มันไม่มีด่านอื่นเลยเหรอ
พ่อไปพ่อไปด่านค้อนดูสิ
ด่านค้อนตรงไหนอ่ะ
ค้อนที่มีภูเขาข้างๆ
เอออ๋อใช่ใช่เรายังไม่เคยไปนี่นะ เดี๋ยวเราลองไปด่านค้อนดูแล้วกัน
นั่นไงนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ด่านพวกปังปังเบ่ง
รถเราตอนนี้ อะไรเนี่ยแทบจะหลุดแทบจะหมดคันแล้ว
นี่ นี่ไง ยังไง
นี่นี่โอ้โห
นี่ด่านนี้เลย
วิวิเดี๋ยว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  เราต้อง โอ้โหเราจะผ่านยังไงเนี่ย ถอยก่อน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 
ซิ่งไปเลย วิ่ง
เอ
เยอะ
อจังหวะนี้แหละครับ เสี่ยงดวงไปเลย <laughs> เรียบร้อยโอ้แค่ค้อนแรกก็ไม่ผ่านแล้วเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
ปะโถเอ้ย
ด่านค้อนเราไม่รอด
ด่านไหนง่ายๆโอ้โหย
โอ้โหเกือบเกือบพี่คันส้มอีกแล้วคันเหลืองอีกแล้วเดี๋ยวเราลองขับ
แล้วเราอยู่ในเกาะลอยฟ้าเนี่ย
ลองขับย้อนสอนไปตรงนี้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเราลองกระโดดตรงนี้นี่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 เดี๋ยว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 ถอยก่อน ถอยก่อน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 จังหวะนี้ถอยเบรก
อืม
โอเคเออ เออ
ทะลุ
โอ้โหโอ้โห
สามารถทำมองทะลุได้ด้วย
น่าจะเป็นบั๊กในเกม เออจังหวะนี้แหละอะไรรถเราไม่เต็มร้อยนะครับแต่ใจเกินร้อยจังหวะเออ
ตาย
อะไรอ่ะ โอ้โห อะไรมันจะตายง่ายขนาดนั้น
อย่าไปชนทุกอย่าง
เฮ้ยนี่รถเรามันซุปเปอร์คาร์เลยนะเนี่ยจากอังกฤษเลยมั้งเนี่ยดูจากป้ายธงแล้ว แต่ว่ากระจกเนี่ยมันแตกง่ายไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะ
หนูว่าไม่ใช่รถรุ่นเทสลานะ
เหรอใช่ไม่ใช่เทสลาหรอกมั้งเนี่ย
แต่ของพี่น่าจะเป็นรถเทสลามั้ง
เหรอ
คันสีส้มอ่ะมันวิ่งเร็วมากเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราถอยตั้งหลักใหม่ก่อน แล้วจังหวะนี้โอ้โหทะลุอีกแล้วแมปทะลุอีกแล้ว รถติด
เราสามารถ
รถติด เฮ้ย รถติด เอาเอา
เริ่มใหม่
ไม่ไป เอาแล้วเอาแล้วไง โอ้โหโอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เรามาเริ่มใหม่แล้วนะเมื่อกี้ติดบั๊กโอ้ย รถเราเนี่ยมันก็ดูแล้วน่าจะเป็นรถราคาแพงนะครับแต่ว่ามันพังง่ายไปนิดนึง
อ่อย ไม่เหมือนรถเทสลาเลยอ่ะ
เหรอ เทสลาใช่ไหม
เหมือน รถเทสลาตรงนี้โอ
นี่โอ้ เอ้ยทำไม้พี่แกมาไวจังเลยอ่ะ
น่าจะเป็นรถรุ่นเทสลาอย่าจอดจอดจอด
มาจังหวะนี้แหละ
ไปเล
เรามาบิน
ย
เหินฟ้าท้านรกกันเลยทุกคน จังหวะนี้แหละ
ไปตรงนั้น
มา มาโอ้โห กระโดดลอยฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ้าว
ตรงนี้มันน่าจะขับง่ายกว่าตรงเมื่อกี้เอ้ยมีคันสีเขียวเหมือนเราด้วย
เดี๋ยว
เฮ้ยลายอย่างเท่อะ
เอามีคนเพิ่มเข้ามาแล้ว
มา
มีเพื่อนเข้ามาแล้ว
จังหวะนี้แหละเดี๋ยวเราโดดตรงนี้ก่อน
อืม
โอ้ยสภาพรถเราจะรอดไหมเนี่ย
โอ
เหินฟ้าไปเล
ย
ย
ท่อ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเครื่องบินขึ้นเครื่องบินดูซิว่าจะเป็นด่านอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับขึ้นเครื่องบินใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไร
ไหนลองดูซิอ๋อเลยเลยเลยทางเข้าโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยไอเราก็ขับรถเซียนซะด้วยเสีย โอ้ติดติดโอ้โหติดเครื่องบิน
เริ่มใหม่เลยจะได้ขึ้นเครื่องบินใหม่
โอ้ เรียบร้อยเริ่มใหม่อีกแล้ว โอเคทุกคนติดเครื่องบินนะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่
เข้าไปเครื่องบินใหม่
เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจตรงเครื่องบินดูกันว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า ว่าแต่เครื่องบินมันอยู่ทางไหนเนี่ย
จำไม่ได้หรอ
อ๋อนี่ไงนี่ไง น่าจะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
แต่ห้ามขับรถเร็วนะ ไม่งั้นมันจะเลย
โอ้แล้วประตูรถเราโอ้โหรถยังแพงประตูปิดไม่สนิท โอ้พี่คันเหลืองอีกแล้ว
อยู่ ไงรถ
เออว่าแต่ข้างในนั้นมันเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
นี่ไงเครื่องบินอยู่ข้างหน้านี่ไง ขึ้นไปเลย แล้ว เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
รอก่อน แล้วจะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ลงครับลงครับ เครื่องบินไม่มีอะไร
เฮ้ยแล้วดู
แล้วเราก
พ็อเข้าไปรถพังเลย
ไปด่านต่อไป
เฮ้ยนี่มันพังง่าย
โอ้โหรถเรานี่มันพังง่ายเกินไปแล้วเราจะเข้าไปในตรงนี้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้
ข้างในนี้มันเข้าไปได้หรือเปล่า
หาช่องอุ้ย
โอ้ยเอ้า
เอาเต็มมาก
มันเข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
แล้วมันมีกุญแจด้วย
เดี๋ยวเรามาผ่านค้อนนี้ใหม่เลยแล้วกัน
แค่ไปด้านข้างมันได้ easy แล้วไปด้านข้างอ่ะไปด้านข้าง
นี่นี่นี่ อ๋อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยตั้งหลักก่อน
เราไป ไปทาง ข้างๆตรงนี้แหละ
โอเค
ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่า ข้างๆ
จังหวะนี้แหละไม่ไปข้างหรอกเสียงดวงไป <laughs> เรียบร้อย รอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เราขับรถแบบ ตายเนี่ยเดี๋ยวเราลอง เก็บกุญแจดูสิ อย่าบอกนะว่าถ้าเก็บกุญแจแล้วเนี่ยมันจะเริ่มใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย เออไม่ได้เริ่มใหม่โอ้โหเราก็น่าจะเก็บตั้งแต่แรกทุกคน เฮ้ยข้างในมันมีด่าน
ได้แล้ว
ด่านอะไรไม่รู้ให้เราเข้าไปเนี่ยแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้มันมีกำแพงกั้นอยู่
อ๋อ มันให้สไลด์ไปถึงข้างล่างข้างล่างมันมีช่องว่างอยู่ไม่รู้
ไหนอะ
ไม่รู้ว่าอ๋อให้เราขับรถชน
อ๋อ นี่ไงนี่ไงโอ้ยเดี๋ยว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 
ระวังระวังระวัง ขับรถซิ่งไปเลยนะ
โอ้จังหวะนี้ขับออกด้านข้างไปเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยข้างในนี้มันมีด่านอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน
ว้า วโคตร easy อ่ะ
ดูสิโอ้โหแต่ว่าเราขอวิ่งไปเก็บกุญแจก่อน
เฮ้ยรถถัง
ไหน
นั่นไง
อ้าวมองไม่เห็นมีรถถังด้วยเหรอ
อยู่นู่น นู่น
โอ้โหคุณพี่รถถัง แต่ว่าเรามีรถถังเลยนะดูสิข้างหลังเรา <laughs> เหมือนปืนเลย รถมันพัง
ระวังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้พัดอะไรอ่ะ
พัดเรากระเด็นไปทิ้งอ่ะ
เอาแล้วตรงนี้สีเขียวไม่ใช่กุญแจเหรอ
เอาเขาให้ขับไปโดนมั้ง
เหรอแต่ว่าเราขับออกไปไม่ได้สิ
หรือว่าเราจะให้นี่มันโดนโดนเนี่ยไม้ที่หมุนหมุนแท่งแท่ง
เหรอ เออลองให้ไม้พัดไปแล้วกันนะ ว้าวว้าว โอ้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 โหไม่น่าได้นะ
ไปไปด่านอื่น
เออแล้วเราเข้ามาทางไหนเนี่ย
มันมีรถถังอีกเครื่องนึงอยู่ด้วยอ่ะ
ด่านนี้เดี๋ยวเราลองสำรวจสำรวจดูในนี้ก่อนเออมันมีอะไรไหมเนี่ย
มีท่อ ที่นี่ไม่เหมือนที่สนามเลยนะดูสิมีที่นั่งของคนด้ว่ย
ใช มันเป็นสนามน่าจะเป็นสนามแข่งรถในด่านต่างๆแต่ว่า เราไม่น่าจะได้แข่งในด่านนี้หรอก เดี๋ยวเราจะต้องออกไปจากที่นี่แล้วแหละ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
อย่าวางอย่าวางลาวางลาวางลาวาง
เอ อเออ ถ้าเก็บกุญแจครบสองอันแล้วมันน่าจะ ให้เราผ่านด่านเลยมั้ง แต่ว่าโอ้เออ แค่เนี้ย โอ้โหรถก็ตั้งแพงกระจกอะไรจะแตกง่ายขนาดนั้น
โอ้ยสุดตายไปเลยละไกลเนี่ย
นี้เราต้องเริ่มเก็บกุญแจใหม่ เอาล่ะทุกคนนี่ดอกแรกของเรา
ยังไงอีกนึงอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่มั้ง
โอเคน่าจะใช่นั่นแหละแสงสีเขียวเดี๋ยวเราจะตามตรงนั้นไป เออแต่ทำไมรอบแรกที่เราเก็บกุญแจเนี่ยทำไมเราได้เริ่มใหม่อ่ะเราตายไปเลยนะ แต่ว่ารอบนี้เหมือนจะเก็บได้แล้วโอ้โหอะไรรถ
สงสัยมันมัก สงสัยนะมันติดมัก
ติดบั๊กติดบั๊ก
ติดบัก
เออว่าแต่
เฮ้ยถ้ามันมีทางลงได้ด้วยอ่ะเนี่ย
เหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไงกุญแจ โอ้โหมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ข้างในสนามมันอยู่ข้างนอก เราก็นึกว่าอยู่ข้างในเก็บ โอ้โห ล้อหลุด <laughs> โอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้เรามาเจอกุญแจอันที่สองแล้วแล้วเราก็จะเข้าไปเก็บอย่างดีๆนะไม่ล้อหลุดเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนเหมือนด่านต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราเก็บกุญแจเพิ่มนะครับเป็นสามอันนะจากหลังจากที่เราเก็บไปโอ้โหแล้วพี่พี่ขับไม่ดูผมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบทางให้พี่แกซะหน่อยนึง โอเคด่านนี้เนี่ยเขาจะให้เราเก็บกุญแจสามอันนะครับแต่ว่าเราน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเก็บกุญแจสามอันเนี่ยเราจะ น่าจะมาต่อกัน อี พี หน้านะทุกคน เอ่อถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกมสนุกๆแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกมนี้แต่ว่าก็ยังคงความสนุกไว้เหมือนเดิมนะครับทุกคนเอ่อถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ